ด่าก็ด่ากลับไปดิบอกให้ด่ากลับ
ด่าให้มันกินบอกมึงโอนตังมา
อืม
ใส่เลขบัญชีไปให้ด้วย
มึงให้กินอะไรมันก็
โอนมาบัญชีนี้ใช่ไหม
กินกินอย่ามามองหน้า
ใส่เลขบัญชีไปให้ด้วย
แมวจรอะไรเยอะแยะ มีข้าวกินก็พอแล้ว เหมือนคนเร่ร่อน ได้กินข้าวก็อยู่รอดแล้ว โรคภัยไม่มี คนจรไม่มีโรคไม่มีภัย จะกินอะไรก็กิน กินของในถังขยะยังกิน เขายังแข็งแรงเลย ขนาดผมไม่ได้สระ ไม่มีหล่น ไม่มีร่วง นี่อะไรแมวจรเนี่ยกินอะไรก็กินไปเลย